เดี๋ยววันนี้ พวกเรา จะปฏิบัติ บูชา คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ที่เราเรียกกันว่าไตรสรณคม เราให้พวกเราท่านทั้งหลาย จงตั้งใจ คือตั้งใจทำให้มันได้ดีที่สุด เพื่อประโยชน์สุข ของพวกเราเอง เราอย่าไปคิดว่า เอ้ย คงจะไม่ไหวอย่างนู้นอย่างนี้ ถ้าเราคิดอย่างนั้น จิตใจมันก็จะอ่อนแอ เพราะความเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย มันมี มันเป็นสิ่งที่มันมีอยู่จริงๆพวกเราก็สัมผัสได้จริงๆเรา ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นแล้วธรรมะ ธรรมะปฏิบัติ ให้พวกเรา เน้นไปที่ความเป็นจริงที่มันมีอยู่ เกิดแก่เจ็บตาย มันก็มีอยู่จริงๆการร้อนการหนาว มีดินมีน้ำมีลมมีไฟ อันนี้มันก็เป็นของจริงที่มันมีอยู่ แล้วตัวตนของเรา ที่มีชีวิตและลมหายใจอยู่ตอนนี้ ก็เป็นความจริงอันหนึ่ง แล้วสิ่งที่เราจะ ทำให้มันรู้แจ้งเห็นจริง คือสติปัญญาที่พวกเรามีที่พวกเราร่ำเรียนมาและจดจำมา ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เป็นการรู้จริงๆมา แต่มันจริงอยู่ใน ระดับ สัญญาคือความจำได้หมายรู้เท่านั้น แต่เราจะทำวันนี้ ในขณะที่เราจะนั่งคืนนี้แหละ เราจะใช้ทั้งสติทั้งปัญญาทั้งความรู้ความสามารถที่เราร่ำเรียนมาเป็นสัญญา แต่เราจะมามีสติรู้ พอสติรู้เมื่อไหร่ ปัญญามันก็จะเกิด ที่เรียกว่าเป็นปัญญาธรรม ในเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นมาอยู่บนพื้นฐานของสติ ของสมาธิ ของการนั่ง ไม่ง่วงเหงาหานอนไม่หลับไหล อันนี้คือเป็นตัวสติที่มันมีอยู่จริง บนพื้นฐานของความเป็นจริงๆแล้วปัญญาคือความรอบรู้ มันก็จะรู้ในสิ่งเหล่านี้ คือให้น้อมกายเข้ามาให้น้อมจิตเข้ามาสู่กาย ไม่ให้ดวงจิตมันไปอยู่ที่อื่น ต้นไม้ภูเขามันก็อยู่ของมัน ดินฟ้าอากาศมันก็อยู่ของมัน แม้กระทั่ง ลูกหลานสามีภรรยาบุตรธิดาเขาก็อยู่ของเขา ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรานั่งอยู่ในตอนนี้ ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทอง มีน้อยมีมาก มันก็เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นณตอนนี้ เราจะลืมตาเราก็ไม่เห็น เราจะหลับตาเราก็ไม่เห็น คือเป็นสิ่งที่เราไม่มองไม่เห็นเลย แต่สัญญาคือความจำอันนั้นมันยังมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ ที่เรียกว่าเป็นอดีตเป็นธรรมารมณ์ เป็นอากาศธาตุเป็นอากาศลมจริงๆอันนี้ให้พวกเราโอปนยิโก น้อมมาใส่ตัวเองอันนี้ แล้วเราก็จะเห็นธรรม ซึ่งเป็นของแท้ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ ท่านหลุดพ้นจากกิเลสมารทั้งหลาย ก็หลุดพ้นจากที่ท่านรู้นี้เอง รู้ตามเป็นจริงนี้เอง ที่พวกเราไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะพวกเราคิดไปแต่กับอารมณ์ คือตัวสติมันไม่มี แต่ปัญญาพวกเรามี พอสติไม่มี ปัญญามันก็เลยไม่มีกำลัง รู้ก็รู้ตามที่พระพุทธเจ้าท่านรู้นั่นแหละ แต่กำลังที่จะตัดขาดออกจากกันมันไม่มี นี่คือจิตไม่มีกำลัง มันก็เลยกลายเป็นหลงโลก หลงในสัญญาธรรมอารมณ์นั่นเอง แต่ถ้าเราจะรู้ เราก็ต้องมาฝึกอย่างที่พวกเราฝึกกันนี่เอง มันถึงจะมีกำลัง พวกในฟังใช่ไหมที่ว่า พลังห้าหรืออินทรีย์ห้า ตรงนี้เองคือขันติ นะคือความอดทนเนี่ย อันนี้เป็นพลังอินทรีย์อันหนึ่ง ซึ่งเป็น ตัวหัวขบวนเลย เนี่ยเรียกว่าขันติธรรม สติก็ตั้งมั่นอยู่ในในขันติ ก็คือต้องอดต้องทน ทนดูมันไป มันเจ็บมันเจ็บที่ตรงไหนมันเจ็บยังไง แล้วเวลามันจะตายเนี่ย จิตเรา จะคิดยังไงคิดอะไรอยู่ อันเนี้ยสิ่งที่เราต้องรู้ อย่างที่เคยเทศสอนมาโดยตลอด ถ้ามันยังคิดถึงเรื่องอดีต คิดถึงลาภถึงยศ ถึงข้าวของเงินทองอยู่ กิเลสมารทั้งหลายมันก็ สติปัญญาทั้งหลายที่มีอยู่ มันก็ตัดขาดไม่ได้ รู้ทั้งรู้แต่มันไม่มีกำลังที่จะไปฟาดฟันตรงนั้น ถ้าเรามารู้มาตั้งมั่นมาอดมาทน พลังอินทรีย์อันนี้มันก็จะเกิดขึ้น แล้วพอ เราคิดพิจารณา รูปร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรามันก็ขาดสะบั้นหันแหลกลงไปเลย เพราะมันมีกำลัง รู้แบบเดียวกันรู้อย่างเดียวกัน แต่รู้ของพระพุทธเจ้าท่านตัดขาดจากกิเลสได้ แต่รู้ของพวกเรามันขาดไม่ได้ นี่คือ สัญญาคือภพชาติ ที่เราจะเวียนว่ายตายเกิดต่อไป การเวียนว่ายตายเกิดพวกเราก็รู้อยู่ว่า มันเป็นทุกข์ เกิดเป็นอะไรมันก็ทุกข์กันทั้งนั้น ทุกข์ไม่มีวัน ได้พักได้ผ่อน วางใจอะไรกันก็ไม่ได้เลย คือทุกข์เรื่องของร่างกายนี่แหละ เป็นโรคมะเร็งบ้างเป็นโรคเบาหวานไขมันความดัน เจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บเข่าเจ็บนู่นเจ็บนี่เจ็บอยู่ตลอดเวลาปวดอยู่ตลอดเวลาไม่มีวันได้พักได้ผ่อนเลย แล้วพวกเรายังจะยินดีอยู่ใช่ไหม เหตุที่ได้ออกมาประพฤติปฏิบัติเนี่ยเพราะเราไม่ได้ยินดี ในความเจ็บป่วย ในในความแก่ แล้วเจ็บ แล้วที่สุดก็จะสวัสดีลาโลก อันนี้เราไม่ได้ยินดีในสิ่งพวกนี้ ข้าวของเงินทองที่เพียรหามา ลาภยศสรรเสริญที่เพียรหามาโดยตลอดทั้งทั้งตลอดชีวิตเนี่ย มันไม่ได้ตอบโจทย์คำว่าเราจะต้องพ้นทุกข์ มันไม่ใช่เลย ในเมื่อมันไม่ใช่นี้ความพ้นทุกข์มันก็เลยอยู่ที่จิตดวงเดียวเท่านั้น อืม ถ้าใครอยากจะหายเจ็บหายป่วย ไม่อยากมาทุกข์มาทรมาน กับการเจ็บแข้งปวดขาเจ็บหลังปวดเอว พวกเราก็มาปฏิบัติกันอย่างนี้แหละ